สวัสดีครับ มาทำไมครับ
มาดูผ้าไหมครับ
ผ้าไหมจากเมืองลาว ราชอาณาจักรล้านช้าง แต่สมัยโบราณ สวยๆทั้งนั้นเลยจากเวียงจันทร์จากปากเซ แล้วก็หลวงพระบางด้วย สนใจพื้นไหน
ลองแนะนำด้วยแนะนำอันนี้อันนี้นี่
แนะนำถ้าแนะนำเสื้ออันนี้กุลสตรีแห่งราชอาณาจักรล้านช้าง
โอ้สวยครับ
อาจจะสวยมาก อาจจะ
อันนี้ขายเป็นชุดเหรอหรือยังไง
อันนี้ขายเป็นตัวก็ขายขายเป็นชุดก็ขาย
เหรอ
ตัวหนึ่งก็399
ตัวนี้นะ
399
โอ้เนี่ยครับ
ถ้าเฉพาะผ้าถุงก็650ถูกใจลดได้ ถูกใจแจกฟรีไปเลยก็มี
เหรอดูพื้นอื่นสิ
ฝั่งนี้ก็เป็นผ้าสบายผ้าสบายสำหรับไปวัดไปวา
อื
สีขาวล้วน
ม
นะ ผ้าสบาย อันนี้แบบผู้หลักผู้ใหญ่นิดนึง ผ้าไหมลาวผู้หลักผู้ใหญ่นิดนึงจะลายแบบโบราณนิดนึง
แล้วข้างหน้าล่ะครับ
นะฮะ ด้านหน้าก็เหมือนกันอันนี้โซนนี้ก็จะเป็นโซนคุณแม่
อ
โซนคุณแม่นิดนึงนะ
ืมสวย
อันนี้จะทรงคุณแม่นิดนึงจะแบบโบราณนิดนึง อันนี้ดิ้นเงินนะฮะดิ้นเงิน มีดิ้นเงินครั้บ
โอ นี่ครับ
ดิ้นเงิน
พื้นจักบาทเนี่ย
ดิ้นเงินคืนหนึ่ง650 บาทครับ
เหรอ
ผ้าสบาย250เสื้อ399นะ
ไปดูข้างในกันครับ
ฝั่งนี้ อันนี้ก็จะเป็นโซนเหนือของลาว เหนือของลาวก็จะสังเกตตรงนี้นะ ประมาณ นี้ก็จะเหมือนเหนือไทยเหนือไทยก็จะเป็นบานแมวไทยอันนี้แมวลาว
อ๋อ อืม อ
อันืนี้หลวงพระบางนะอันนี้หลวงพระบาง
ม อันนี้หลวงพระบาง
ลาวเหนือ
อ๋อลาวเหนือ
ลาวเทิงลาวเทิง
อ๋อ
ลาวเทิง หลวงพระบาง
ไปดูข้างในกันครับ
อันนี้ก็จะเป็นเวียงจันทน์ เวียงจันทน์นะฮะเวียงจันทน์ก็จะหลากสี
แล้ว เราต้องมาซื้อที่ไหนเนี่ย
มาซื้อที่นี่เลย
ที่นี่หรือที่ไหน
ซื้อที่นี่ที่ลานพญานาคเมืองนครพนมแต่ว่าต้นกำเนิดมาจากเวียงจันทน์ไปเอาของที่เวียงจันทน์มาขาย
อืม อ๋อ อันนี้คือเป็นของไม่ใช่ของในไทยใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับต้องผ่านศุลกากร
โอ
เสีย้ภาษีถูกต้องตามกฎหมายอันนี้ปากเซนะศิลปะของปากเซมันจะลวดลายของเขาจะเรียบๆลงมานิดนึง
เหรอ เหรอ ชื่อร้านชื่ออะไรครับ
ชื่อร้านผ้าถุงลาวลูกสาวแม่ย่า
โอ้นี่ครับมีเบอร์โทรนำด้วยนี่
นี่เบอร์โทรศัพท์ผ้าถุงลาวลูกสาวแม่ย่า
0636185532 นะครับ
อันนี้สัญลักษณ์ของเมืองเวียงจันทน์ก็คือแม่ย่าศรีเมือง
อ๋อนี่แหละครับนี่ครับแม่ย่าศรีเมืองนะครับ
แม่ย่าศรีเมือง
อ่ะอธิบายต่อครับลูก
ก็เลย เป็นที่มาของชื่อร้านผ้าถุงลาวลูกสาวแม่ย่า
โอ้
เสื้อก็จะเน้นโทนแบบ สว่างสว่างนิดนึง จะเป็นรูปทรงของผู้หญิงไทยผู้หญิงลาวในอดีตผู้หญิงลาวในอดีตนะจ๊ะ ก็จะใส่ได้ทั้งหญิงลาวแล้วก็หญิงไทยของเรานะฮะ อันนี้ก็ปากเซปากเซก็จะเรียบเรียบ เรียบเรียบหรูดูดีมีส่ไตล์
อ๋อแต ละพื้นที่ไม่เหมือนกันใช่ไหมครับ
ไม่เหมือนกันครับไม่เหมือนกันมันก็เหมือนกับภาค
อ๋อ
เหนือของไทยภาคกลางของไทยภาคใต้ของไทยการแต่งกายก็จะต่างกันแต่ก็จะเป็นทรงผ้าถุงเหมือนกัน
อ๋อ
จะต่างกันที่ศิลปะของแต่ละท้องถิ่น
อืม ด้านหลังครับเห็นแปลกๆไม่เหมือนใคร
ตรงนี้ดิ้นคำ
ฮะ
อันนี้ดิ้นคำ
โอ
ที่ผมอธิบายข้างหน้าคือดิ้นเงินใช่ไหม
้ โอ้
อันนี้คือดิ้นคำคือผ้าฝ้ายทอมือแล้วเติมดิ้นคำเข้าไปมันจะเหลี่ยมมากๆเลยทีเดียว
โอ้
<laughs> มันจะเหลี่ยม
นี่ครับนี่
<laughs> มันจะเหลี่ยมมากๆเลยทีเดียวบ่คือบ่คือครับ
ลายมันบ่คือกันไหม บ่
อันนี้สังเกตในของหลวงพระบางเพิ่นจะมีสีสันของความเป็นลาวเทิง
เอา โอ้
แต่ว่าพื้นผ้าถุงนี่จะเป็นสีพื้นๆจะสังเกตนะ
อืม
ทั้งหลวงพระบางทั้งหลวงพระบางจำปาสักทั้งนี้ตามจำปาสักนี่จะเป็นลาวใต้หลวงพระบางลาวเทิง
แล้วอันนี้ล่ะครับทำไมลายนี้เป็น
อันนี้ของเวียงจันทน์
โอ้เวียงจันทน์
ดอกแก้วเวียงจันทน์ อันนี้ของเวียงจันทน์
นี่ครับอันนี้เขาเรียกอะไรข้างล่างเนี่ยตี
ตีนสิน
นสินเนาะ
ตีนสิน ตีนสิ้นหรือ
ตีนสินบ่คือกัน
ว่าเท้าผ้าถุง <laughs> บ่คือกันบ่คือกัน
อืมสิบ่คือกันเนาะ
อันนี้เขาเรียกว่าจุดเด่นของแต่ละท้องที่
โอ
ในเมืองลาวของเฮา
้
จุดเด่นของเขาเจ้านี่ ผู้หญิงนี่เบิ่งปั๊บใส่สิ้นคือกัน แต่จะโดดเด่นกันที่ตีนผ้าถุงหรือว่าตีนซิ่น
โอ
เขาเรียก้ว่าจุดขายของแต่ละท้องถิ่นเนี่ยตีนซิ่นนี่จะสวยมาก
อืมแล้วอย่างนี้ล่ะครับอย่างเงี้ย
สังเกต อันนี้ก็เหมือนกันครับ อันนี้จากลาวเทิง
บ่
ลาวเทิง อันนี้ลาวเทิงหลวงพระบางนะครับ จะมีความ
โอ้ลาวใต้เป็นแบบไหน
จะ ลาวใต้ของจำปาสักนี่ยังบ่ทันได้แปลวลงมาเลย
โอ้คือบ่ไปเอา
อาจอยู่ทางอุบลครับอยู่ตรงข้ามกับทางอุบล
บ่ อืม
แต่ว่าตอนนี้เฮาก็ไปเอาอยู่ลาวเวียงจันทน์ลาวตรงกลาง <laughs> ของเมืองหลวงเพิ่นมาก่อนนะค้รับ
โอ ครับนี่ครับร้านเพิ่นก็ บ่บอกท่านผู้ชมอีกจักเทื่อหนึ่งว่าร้านเจ้าอยู่ไส
อยู่ลานพญานาคลานพญานาค
อยู่จังไดร้านของพญานาคอยู่ทางใต้
ลานพญานาคก็ ทั้งใต้ลงมาสั่นลอย
นี่ครับ
หมองนี้จะเป็นหมู่ปู่ศรีสัตนาคตั้งให้คนกราบไหว้
โอ้
แล้วย่างลอด
มีบันไดลงมาเนาะ
แม่นครับ มีบันไดลงมาแล้วก็จะมีศูนย์อาหารศูนย์ของฝาก
โอ้
มีร้านกาแฟ นะครับเนาะ
นี่ครับพี่น้อง นี่หลายหลายอย่างนะครับเข้ามาได้ครับอาจารย์ต้า ท่านเป็นผู้ประกอบพิธีอยู่ที่
ลานพญานาค
ลานพญานาคนะครับเข้ามาซื้อมาอุดหนุนเพิ่นได้ครับผม นี่ครับ